ก็ต้องเรียนว่าช่วงเราเปิดมาปีหนึ่งเนี่ยนะครับมีประชาชนมาใช้บริการมาตั้งสามล้านคน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็กระจายไปอยู่ในทุกๆทุกๆวิชาชีพนะครับ จริงๆต้องบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยกินความทั้งโรงพยาบาลภาครัฐและหน่วยบริการภาคเอกชนก็คือทั้งรัฐและเอกชนเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ภาครัฐเนี่ยก็จะเป็น เป็นพื้นฐาน นะครับที่คนที่มีบัตรทองก็จะมีหน่วยบริการประจำอยู่แล้วนะครับป่วยไข้ที่ไหนไปที่นั่นแต่ว่าพอมีนโยบายเนี่ยนะครับเขาสามารถไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดของเขาได้นะฮะแต่ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือว่านะฮะกรณีที่เป็นไม่เยอะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเขาสามารถจะไปใช้บริการที่คลินิกเอกชน
อืม
อ๋อ
นะฮะที่มีอยู่เจ็ดวิชาชีพนะฮะมี เวชกรรมก็คือคลินิกคุณหมอนะครับ
ครับ
ค่ะ
คลินิกแพทย์ทันตแพทย์นะฮะ ร้านยาคลินิกพยาบาลคลินิกกายภาพบำบัดนะครับคลินิกเทคนิคการแพทย์แล้วก็แพทย์แผนไทย
อืม โอ
นะครับซึ่งที่
อืม
้
ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการมาใช้บริการอย่างที่เรียนให้ฟังแล้วก็
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยให้ความสนอกสนใจแล้วก็พึงพอใจมากครับ
อืม เห็นบอกว่าประชาชนก็ไปใช้สิทธิ์
อืม
สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวผ่าน ผ่านตัวหน่วย หน่วยงานบริการปฐมภูมิแบบที่คุณหมอบอกเนี่ย ตัวเลขเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ อย่างนี้เนี่ยถ้าครอบคลุมทั่วประเทศไทยก็น่าจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ จุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยทางรัฐบาลอยากจะให้
อืม
พี่น้องประชาชนที่ป่วย นะครับป่วยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหน่วยบริการได้เร็ว
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
นะครับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเอ๊ะหลายท่านอาจจะงงๆว่าอ้าวก็สามสิบบาทฟรีอยู่แล้วนี่
ค่ะ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยประชาชนไม่ต้องเสียค่าบริการครับแต่ไม่ใช่บริการฟรีนะครับ รัฐเนี่ยเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลแทนประชาชน
อืม
แต่อย่างไรก็ตามถ้าถ้าเกิดเขาจะต้องนั่งรถไปเขาจะต้องเสียเวลาไปทำไปเสียเวลาทำงานไปรอครึ่งวันหรือวันหนึ่งเพื่อจะ รอตรวจเนี่ย มันก็เท่ากับเป็นการเสียค่าใช้จ่ายทางอ้อมหลายคนก็เลยเลือกว่าไม่ไปดีกว่ารอให้เป็นเยอะๆแล้วค่อยไป
อืม ค่ะ
ไอ้ที่จะป่วยเล็กๆน้อยๆไปรับยาคุณหมอดูสักนิดหน่อยแล้วก็หายกลายเป็นไม่หายสิครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมีหน่วยบริการเพิ่มขึ้นมากขึ้นเช่นเราเชิญเอกชนเข้ามาตอนนี้มามาอยู่หมื่นกว่าแห่งทั่วประเทศละนะฮะพอสมัครเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
<coughs> ประชาชนเขาเขาดูตัวเองก่อนเลยว่าเขาป่วยก็เยอะเขาก็ไปหาคลินิกคุณหมอใกล้ๆบ้าน
อืม
นะฮะหรือเช่นหรือเช่นเอ่อไปรออุดฟันเนี่ยรออุดฟันเชื่อไหมครับเนี่ยสามเดือนนะครับ
อืม
ครับ
โรงพยาบาลในระบบเนี่ยสามเดือนแต่ถ้ามี ร้านคลินิกคุณหมอฟันอยู่ใกล้ๆบ้านเขาสามารถเข้าไปได้เลยโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว
อาใช่ อื
อืม
ใช่ไหมฮะ
ม
ก็ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมครับมันก็ลดค่าใช้จ่ายทางอ้อมก็ได้มากพอสมควรทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยพอเข้าถึงเฟสสี่ ดีเดย์ วันที่ หนึ่ง มกราคมเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างไหมคะ
เออเราใช้บทเรียนตั้งแต่เราทำมาสามเฟสนะครับ
ครับ
ว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเราเตรียมความพร้อมสองส่วนนะฮะส่วนของทางพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะสื่อสารนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กรุณาสื่อสารชัดเจนมากในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาก็จะมีการคิกออฟไปละที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านนะอันนั้นก็เป็นการส่งแจ้งพี่น้องประชาชนในในภาพใหญ่ๆทางสปช.เองก็นะฮะผ่านทางทุกๆช่องทางแจ้งประชาชนด้านที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเตรียมคลินิกการเตรียมโรงพยาบาล
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
สปช.เองเนี่ยก็เชิญเชิญคลินิกเชิญหน่วยบริการที่จะเข้าร่วมโครงการในเฟสเฟสเฟสที่สี่เนี่ยมาคุยละนะครับมาหารือเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเอกชน นะครับเอกชนไม่เคยอยู่ในระบบราชการเลยนะครับอาจจะอาจจะงงๆว่าเอ๊ะเวลาจะติดต่อกับหน่วยราชการเนี่ยมันจะต้องใช้หลักฐานอะไรจะส่งข้อมูลกันอย่างไรนะฮะเวลาสปช.จะจ่ายเงินเข้าบัญชีต้องเปิดบัญชียังไงดูเอกสารกันยังไงเราก็เชิญมาคุยกันเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสปช.เนี่ยจับมือกับทางสภาวิชาชีพ
อืม อืม
นะครับแพทยสภาทันตแพทยสภาสภาเภสัชกรรมสภาการพยาบาลและก็ทุกๆสภาเนี่ยแต่ละสภาจะเชิญแต่ละคลินิกที่เป็นสมาชิกของตัวเองเนี่ยมาคุยในรายละเอียดกันอีกเขาคุยกันแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
หลังปีใหม่ก็จะเชิญเชิญมา
ค่ะ
คล้ายๆมาทบทวนกันนะฮะใครมีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนนะครับเพื่อจะทำให้การการดำเนินโครงการเนี่ยเป็นไปได้ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง เอกชนเนี่ยเวลาเขาจะมาร่วมโครงการ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาเขาให้บริการไปแล้วเนี่ยสปสช.จะจ่ายเขายังไงอันนี้คุยกันแล้วนะฮะแต่รอบการจ่ายจะตรงเวลาไหมอันนี้ก็สำคัญ
อา ค่ะใช่ อืม
สปสช.นี่กำหนดการจ่ายเงินชัดเจนครับว่าเราจ่ายสัปดาห์ละครั้งทุกวันพุธ ไม่เกินสามทุ่มเงินจะเข้าบัญชีพูดง่ายๆนะฮะแต่การตรวจ
อืม
การดูข้อมูลการอันนี้มันจะมีขั้นตอนซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมไปละสองรอบนะฮะแล้วก็หลังปีใหม่ก็จะทบทวนต่อครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าจะมีการ เอ่อ เชื่อมโยงข้อมูลด้วยระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรงนี้ เพื่อลดปัญหาการล่าช้าเรื่องของการเบิกจ่ายด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะว่าการส่งข้อมูลเวลาคลินิกหรือโรงพยาบาลให้บริการไปแล้วจะส่งข้อมูลมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเราไม่ให้ส่งเป็นกระดาษส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาดังนั้นเนี่ยข้อมูลเข้ามาเยอะเราใช้คนตรวจไม่ไหวเราก็เลยออกแบบพัฒนาระบบขึ้นมานะครับเป็นระบบ
อา อืม ค่ะ อืม
ตรวจจับข้อมูลนะครับ
ค่ะ
นะรับข้อมูลเข้ามาแล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยช่วยในการกรองข้อมูลนะถ้าเกิดข้อมูลส่งเข้ามาไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะส่งคืนและให้ส่งกลับเข้ามาใหม่นะครับ
อืม อืม
ก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันมันมันไปได้ง่ายขึ้นและระบบของเราเนี่ยนะเราก็ทำไปถึงปลายทางว่าเมื่อทำข้อมูลออกมาแล้วจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขึ้นเป็นแดชบอร์ดเลยครับเป็นแดชบอร์ดขนาดใหญ่เลยว่าบริการนี้ขณะนี้เกิดขึ้นที่ไหนมากที่ไหนน้อยบริการที่ไหนน้อยเราก็จะไปเชิญชวนคลินิกที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยให้เข้ามาร่วมโครงการเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่เนี่ยได้เข้าถึงบริการอย่าง
อืม
เท่าเทียมกันครับ
อืมก็เหมือนไกลๆเป็นการให้ความเชื่อมั่นกับคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการด้วยนะคะคุณหมอแต่ว่าในแง่ของคนที่เป็นผู้ป่วยที่จะไปใช้สิทธิ์ตัวนี้มั่งล่ะคะเฟสเข้าเข้าสู่เฟสสี่แล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการขยายโครงการหน่วยบริการหรือจะมีการขยายสิทธิ์โรคอะไรเพิ่มเติมหรือจะมีบริการอะไรที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นไหมคะเพราะว่าก็เรียกได้ว่าหนึ่งมกราคมนี้ก็ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็ทั่วประเทศไทยด้วยอะค่ะ
ครับแต่ที่จริงเนี่ยอันนั้นจะเป็นพื้นฐานนะครับ
อา
บริการที่เราขยายในสามสิบบาทรักษาทุกที่ถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยจะดูแลเรื่องโรคเล็กๆน้อยๆซึ่งมีทั้งการให้บริการที่หน่วยบริการ
ค่ะ
หมายถึงว่าประชาชนมาที่คลินิกมาที่โรงพยาบาลกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะไปให้บริการถึงบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับไปให้บริการถึงบ้านเช่น ผู้ป่วยที่บาดเจ็บสมองเช่นบาดเจ็บสมองหรือผู้ป่วยที่ มีมีอาการทางสมองโดยเฉพาะเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังผู้ป่วยที่กระดูกสะโพกหักหลังจากพ้นวิกฤตแล้วเนี่ย
อืม
จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูไม่งั้น
ครับ
อืม
เนี่ยจะจะขยับตัวยากมากเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะมาโรงพยาบาลก็ยากดังนั้นก็จะมีบริการที่ไปทำกายภาพบำบัดให้ถึงที่บ้าน้
โอ
นะครับถึง
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบครั้ง
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นบริการที่ไปถึงบ้านจะมีบริการไปเจาะเลือดที่บ้าน นะครับ
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องการรักษาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
นะเพราะว่ารักษาอย่างเดียวเนี่ยบางที บางทีมันโรคมันไม่จบ
อืม
อย่างนั้นเราก็เน้นเรื่องการป้องกันด้วยนะครับเช่นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การตรวจหาพยาธิใบไม้ในตับนะฮะการตรวจดูว่าไตขณะเนี้ยนะฮะยังดีอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะบริการเหล่านี้ก็จะเป็นบริการใหม่ๆที่เราใส่เข้าไปในสิทธิประโยชน์ในปีหน้าด้วยครับ
โอ
อ๋อ้ค่ะค่ะ
ดีจังเลย
อะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคนถามเข้ามาเยอะเชื่อมโยงข้อมูลอันนี้เนี่ยพอพอเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมการเชื่อมโยงข้อมูลอะไรต่างๆการยืนยันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ Infrastructure ทำไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่แล้วครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านเป็นเจ้าภาพในการเชื่อมโยงข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับดังนั้นต่อไปนี้เวลาไปที่ไหนเนี่ยสามารถที่จะดูข้อมูลได้ละนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวว่าเอ๊ะทำไมถึงมีผู้ป่วยไปรับยาไปรับยาแล้วก็มากเกินไป นะครับ
อืม
ไปรับยาตรงนู้นตรงนี้ไปรับยาไปขายตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับระบบเชื่อมโยงข้อมูลหมดละ
ค่ะ
นะครับหลังปีใหม่เนี่ยเวลาไปรับยาที่หนึ่งพอเสียบบัตรเข้าไปปุ๊บจะรู้เลยว่าประวัติการไปรับยาเดิมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อื
ครับ
มที่มันมีปัญหาที่ไปตระเวนใช่ไหมคะคุณหมอไปรักษาแล้วก็เอายามาโอ้ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยอย่างเรื่องของใบส่งตัวอะไรต่างๆล่ะคะคุณหมอคะ
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ระบบที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันเนี่ยจะทำสองอย่างอันที่หนึ่งก็คือเป็นการส่งต่อข้อมูลกันเพื่อให้คุณหมอที่หน่วยบริการหนึ่งเห็นประวัติของการรักษาเดิม
ค่ะ
นะครับซึ่งพอทำอย่างนี้ได้ก็เท่ากับว่าหน่วยบริการกอไก่สามารถที่จะส่งตัวคนไข้ไปรับบริการที่หน่วยบริการกอไก่ได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษ
อื
อืมครับ
ม
นะครับก็จะสามารถส่งไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยครับ
อา
ค่ะค่ะทีนี้อีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะอย่างกรณีที่ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นมีบริมีการใช้แอปเข้ามาสนับสนุนบริการด้วยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแอปทางรัฐแอปเป๋าตัง มีตรงนี้เป็นยังไงคะคุณคุณหมอคะ
ถูกต้องครับ เอ่อ
หมอพร้อมด้วยใช่ไหมคะ
ปัจจุบันเป็นโลกเทคโนโลยี
อืม
เป็นโลกเทคโนโลยีดังนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีนะครับอันแรกเลยที่เราเชื่อมโยงข้อมูลกันเนี่ยสปสช.ก็จับมือกับธนาคารกรุงไทย
ค่ะเผื่อใครสนใจ ค่ะ
นะครับพัฒนา เอ่อเรารู้จักแอปเป๋าตังใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ในแอปเป๋าตังเนี่ยจะมีกระเป๋าสุขภาพจะเป็นแอปพลิเคชันเล็กๆอยู่ในแอปเป๋าตัง
อืม
ค่ะ
ในนั้นเนี่ยจะจะบรรจุข้อมูลส่วนบุคคล นะครับแล้วก็ผมยกตัวอย่างว่าเวลาไปรับบริการอะไรก็ตามแต่ข้อมูลเราจะอยู่ในนี้ฮะเช่น
อืม
มีประชาชนไปคุณสุภาพสตรีเนี่ยไปคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
อ่าฮะ
ครับ
พอไปคัดกรองมาเสร็จเรียบร้อยปีเนี่ยบอกว่าผลเป็นลบพอผลเป็นลบปุ๊บตามหลักวิชาการอีกห้าปีจะต้องตรวจซ้ำ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ประชาชนจำไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็จะเก็บประวัติอยู่ในแอปเป๋าตังค์นะ
อ๋อ
นะพอ อ่าพอครบห้าปีหรือใกล้ๆปุ๊บเขาจะเตือนขึ้นมาอ่าถึงเวลาไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วนะเลือกโรงพยาบาลได้ด้วย
อ่
นะครับไอเนี้ย
อืม
า
มีอยู่ในแอปเป๋าตังค์แล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้คนใช้เยอะมากนะฮะนอกจากแอปเป๋าตังค์แล้วเรายังมีเรายังจับมือกับแอปทางรัฐ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ แอปทางรัฐก็เป็นพันธมิตรกับสปสช.นะครับเราสามารถใช้แอปทางรัฐเนี่ย สามารถไปโรงพยาบาลไม่ต้องใช้กับไม่ต้องใช้บัตรประชาชนละใช้แอปทางรัฐได้เลย จะเปลี่ยนสิทธิ์จะเปลี่ยนหน่วยบริการจะค้นหาหน่วยบริการก็ใช้แอปทางรัฐได้นะครับ
อืม
อืม
อ้อ
นอกจากนั้นข้อมูลส่วนบุคคลแม่ยังเก็บไว้อยู่ในนี้เหมือนเหมือนกับแอปเป๋าตังที่คุยกันมาเนี่ยจะเก็บในทางรัฐก็ได้ดังนั้นเราก็จะมีแอปที่เป็นพันธมิตรของเราเนี่ยเข้ามาช่วยกันให้พี่น้องประชาชนเลือกใช้งานครับ
ค่ะ
อืม ก็เรียกว่าจะนัดหมอ
อืม
นัดวันหรือแม้แต่จะปรึกษาทางระบบ
ค่ะ
Telemedicine นี่ก็จะมีให้บริการด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ถูกต้องครับ telemedicine นี่ก็จะเป็นอีก บริการหนึ่งนะครับที่สวช.ภูมิใจนำเสนอมากนะครับเพราะเราก็
ครับ
ค่ะ
ทำมา ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว
อืม
นะครับก็ประชาชนสามารถที่จะ พบคุณหมอผ่านทางระบบ telemedicine ได้เลย
อืม
ซึ่ง telemedicine จริงๆเราแยกออกเป็นสองทาง
ครับ
สำหรับประชาชนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเช่นมีโทรศัพท์มือถือมี smart มีสมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ยนะครับมีแท็บเล็ตหรือมีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะพบคุณหมอจากที่บ้านได้เลยแต่กรณีที่ป่วยไม่เยอะนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับประชาชนที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเราก็จะมีระบบ telemedicine อีกระบบหนึ่งแต่มีเครื่องมือไปตั้งให้ด้วยเป็นตู้เลยครับในตู้มีอุปกรณ์ทุกอย่างเราเรียกตู้แล้วก็ตู้ห่วงใย
อืม ครับ
ตอนนี้
อ๋อ
เราไปวางไว้ในชุมชนที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็ที่สถานีรถไฟสถานีอภิวัฒน์ที่บางซื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนที่ ป่วยเล็กๆน้อยๆสามารถที่จะพบแพทย์เข้าไปในตู้เนี่ย
อืม
มันจะวัดส่วนสูงวัดน้ำหนักดูความดันอุณหภูมิ
ครับ
นะครับ ออกซิเจนในเลือดเสร็จปุ๊บกด
โอ
ทำข้อมูลเก็บ้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดปุ่มปุ๊บได้พบกับคุณหมอตัวเป็นๆเลย
อื้อ
โอ้ค่ะ
นะครับ
ฮือไฮเทค
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เริ่มแล้วและปีหน้าก็จะดำเนินการต่อครับ
อืมเป็นการให้ประชาชนเข้าถึงสาธารณสุขมากยิ่งขึ้นนะคะคุณหมอคะในอนาคตเนี่ยจะมีการวางแผนในการพัฒนาหรือเพิ่มจำนวนหน่วยบริการที่จะมากขึ้นกว่านี้ไหมคะพอทั่วไทยแบบนี้แล้วอะค่ะ
อืม
เออปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วตู้ห่วงใยที่พูดขึ้นมาสักครู่เนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีดำริว่าปีหน้าเนี่ยจะขยายไปทั่วประเทศ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ว่าทั่วประเทศสักห้าร้อยตู้ครับ
ค่ะ
ดีครับ
กระจายไปในพื้นที่ที่การเข้าถึงอาจจะอาจจะยากหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการเข้าถึงเพราะว่า
อืม
ป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแออัดเปล่าๆนะฮะมาหาคุณหมอที่ตู้นี้ก็จะได้รับการตรวจและได้รับยาเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะคุณหมอคะอีกนิดนึงนะคะอย่างช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องของสิทธิ์ยู ยูเซปเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยค่ะคุณหมอประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะบางคนอาจจะแบบกล้าๆกลัวๆพอเวลาเป็นอะไรแล้วอาจจะไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลจริงๆมีสิทธิ์นี้สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับเอาง่ายๆนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้ามีสิทธิ์บัตรทองก่อนเนาะถ้าถ้ามีสิทธิ์บัตรทองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ป่วยไข้นะถ้าเจ็บป่วยเนี่ยระวังไปเที่ยวปีใหม่จะไปเที่ยวจังหวัดไหนไม่เป็นไรถ้าป่วยไข้เข้าไปในหน่วยบริการที่ไหนก็ได้
อืม
นะฮะที่อยู่ในระบบนะครับแต่กรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต
อืมค่ะ
นะครับคือป่วยเยอะๆนะฮะเกี่ยวข้องเอาง่ายๆเกี่ยวข้องกับสามอวัยวะสมองหัวใจทางเดินหายใจนะฮะ ใช้เวลาไม่นานมีโอกาสเสียชีวิตได้
ครับ
อย่างเนี้ยท่านสามารถที่จะเข้าไปยังโรงพยาบาลใดก็ได้ทั้งรัฐและเอกชน
อา
นะฮะเข้าไปถึงเลยทุกๆโรงพยาบาลเนี่ยจะทราบระบบอยู่แล้วว่าถ้ามีคนไข้ฉุกเฉินมาต้องให้บริการก่อน
อืม
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเรียกเก็บกับหน่วยงานรัฐนะครับสปสชเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการที่โรงพยาบาลสามารถทำเรื่องมาเรียกเก็บได้ดังนั้นขอให้มั่นใจนะครับแต่ว่าในทางหน้างานในเวลาเราประชาสัมพันธ์เนี่ยประชาชนก็จะทราบนะครับแต่พอถึงหน้างานเวลามีปัญหาจริงบางทีตกใจ
อืม อืมค่ะ
เอาอย่างนี้ครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือนะฮะในช่วงวิกฤต โทรมาที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่ประสานงานให้ในทุกๆกรณีครับ
อืมนะคะก็จะคอยให้คำแนะนำด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าป่วยฉุกเฉินวิกฤตจริงๆเนี่ยก็อย่างที่คุณหมอบอกก็สามารถที่จะไปโรงพยาบาลใกล้ที่สุด
ครับ
ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนในเรื่องของสิทธิ์ยูเซปเนี่ยแหละใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นการรักษา ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะเก๋เข้าใจถูกต้องไหมคุณหมอ
เออจริงๆรักษาจนจนจนถึงกลับบ้านเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเราจะดูแลในภาวะวิกฤตให้
อ่า
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการส่งต่อตามระบบแต่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลครับ
อ่า
เราดูแลจนกระทั่งสิ้นสุดการรักษาครับ
บางคน ใช่ๆบางคนอาจจะกังวลนะคะพอเวลาป่วยนะคะอ่ะแต่คุณหมอคะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับสามสิบบาทรักษาทุกที่แล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวมั่งค่ะเดี๋ยววันที่หนึ่งมกราคมนี้เราก็จะเรียกได้ว่าใช้ได้ทั่วไทยแล้วนะคะ
ครับ
ครับสุขภาพเป็นของสำคัญมากๆครับดังนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญนะครับโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ก็มีนโยบายเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาและการป้องกันการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคตอนนี้เราขยายไปแล้วหนึ่งมกราคมสามารถใช้บริการได้ทั่วประเทศนะครับรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์เมื่อเกิดข้อสงสัยครับ